ทุกคนนี่รูปนี้เห็นชัดไหมอะ Manifesto เป็นร้านอาหาร all day breakfast ทั้งวันเลยมาได้ทั้งวันเลยนะทุกคนนะอยู่แถวนิมมานเชียงใหม่ทุกคนเราตื่นเต้นมากเพราะเราอยู่ๆขึ้นเด้งขึ้นมาแบบนี้ให้เราเห็นต้องตามไปเจอให้ได้เขาบอกว่าอร่อยมากดับซะแล้วไม่เป็นไรนี่ทุกคนจ๋าเห็นชัดไหมถ้าไม่เห็นชัดต้องขออภัยด้วยแต่ว่ามีความนำเสนอมากๆเรากำลังจะเดินไปนิมมานทุกคนนี่หารถเมล์เขาเรียกว่าอะไรนะ รถสองแถวแดงของเชียงใหม่เรามาแบบเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงอะทุกคนเพราะว่าย่านนิมมานเขาบอกไฮโซมากแต่ถ้าเกิดใครอยู่กำแพงเมืองแถวๆท่าแพก็จะเป็นแนวแบบวัดวาก็จะสวยอีกแบบหนึ่งฉะนั้นเนี่ยเขาจะมี2แบบแต่ถ้ามานิมมานก็มีวัดนะฮะแถวนั้นทางเส้นทางไปก็สืบเสาะเอาแต่เราจะไปดงที่เรียกว่ามีอาหารเช้าปัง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 ที่สุดในโลกก็คือร้านนี้เลย Manufesto ทุกคน Manufesto เนี่ยถ้าเกิดใครฟังเอ๊ะมันแปลว่าอะไรเห็นไหมเราเดินปั๊บเจอวัดป่าเป้าทันที นี่ฮะถ้าเกิดเรามาจากท่าแพเห็นไหมจะไป Manifesto ใช่ไหมเดินตรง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 แต่เราเลี้ยวตรงนี้ฮะถ้าเกิดรถเนี่ยก็จะวิ่งได้ไหมรู้สึกวิ่งไม่ได้ต้องอ้อมมานี่แล้วก็มายูเทิร์นตรงนี้ฮะหน้าร้านปอโภชนาเนี่ยฮะโรยมานี่เลี้ยวมานี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายทุกคนเพื่อจะไปมช.ไปแถวนิมมานทุกคนอยากจะบอกว่าเราตื่นเต้นมากเพราะเหมือนเราบ้านนอกเข้ากรุงกางเกงก็ขาดค่ะวันนี้ไปเกี่ยวอะไรเขาก็ตายต้นโพมาขึ้นอยู่ตรงต้นไม้คนอื่นเขาน่ารักที่สุดทุกคนจ๋าหันถึงบอกว่าช่องของเราเป็นช่องเล็กๆๆๆแต่เราก็เติบโตมาจากวันก่อนนะฮะก่อนโควิดไม่เคยขุดช่องนี้มาใช้นะฮะที่จะมาเป็นทำประโยชน์ให้กับชาวโลกบอกต่อสิ่งดีๆร้านอร่อยโรงแรมที่พักที่น่ารักดีๆหลากหลายนะฮะไม่นึกว่าจะเอามาใช้ได้เมื่อก่อนสมัครไว้เล่นๆแต่ไปขุดมาหลังจากที่เราไปเห็นว่าเอ้ยมันเป็นประโยชน์นี่นาเราก็ทำสไตล์เราไม่ต้องมาตัดต่อให้วุ่นวายเนี่ยฮะเดี๋ยวตรงนี้มีน้องคนหนึ่งเขาแนะนำก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะใส่หัวใส่อะไรให้มันเปิดหัวน่าสนใจจริงๆคลิปของเราก็มีคุณค่าอยู่นะประมาณแบบเอ้าบอกต่อสิ่งดีๆมันจะไม่มีค่าได้ยังไงร้านอาหารดีๆอร่อยๆจริงๆไม่ได้มาเสแสร้งจ้างมานึกออกปะแต่เรามาเจอเราบอกต่อแล้วเพียงแต่เราเปิดหัวตัดต่อก็ไม่มีเวลานู่นนี่นั่นเอาแต่ถ่ายแล้วก็โพสต์ถ่ายแล้วก็โพสต์ก็เป็นอะไรที่แบบเราสะดวกไงทีนี้มีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าโอ้จะต้องแบบส่งมาให้นะเดี๋ยวเขาจะทำนิดนึงให้ดูเป็นตัวอย่างประมาณอย่างนี้สัก2คลิป2คลิปก็เลยเดี๋ยวจะส่งคลิปตรงนี้ที่กำลังพูดเนี่ยนะฮะไปให้น้องก็ใส่หัวให้น่าสนใจเป็นตัวหนังสือเป็นกราฟิกเบาๆจะได้เป็นเสน่ห์ดึงดูดให้มา เห็นว่าคลิปของเราเนี่ยมีดีจริงๆนะแต่ก็กวนน้องเขาจังเลยเกรงใจแต่ต้องนี่คือกำลังถ่ายกล้องนี้ถูกไหมก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวคลิปเนี้ยต้องถ่ายระหว่างเดินไป Manifesto ทุกคนก็พูดไปด้วยนะนี่ต้องถ่ายแล้วก็ลง มือถือเรื่องนี้อีกถ่ายเสร็จต้องถ่ายจากเครื่องนี้เพื่อส่งให้น้องเขาเพราะว่าเครื่องที่เรากำลังถ่ายอยู่ส่งให้น้องเขาไม่ได้เพราะไม่ได้เชื่อมต่อกับไลน์เห็นไหมอุปสรรคไหมเห็นไหมกว่าจะได้ของดีๆให้ชาวโลกรู้ไม่ได้ง่ายๆนะนี่ขนาดมีน้องรักน้องที่น่ารักเขาจะพยายามใส่ตัวหนังสือให้น่าสนใจยังต้องแบบถ่ายจากอีกเครื่องนึงไปอีกเครื่องนึงแล้วก็ไปอีกไลน์นึงอ่ะทุกคนคิดดูสินึกออกไหมเนี่ยเห็นไหมนี่ฮะไปท่าแพได้ แต่มันวันเวไปทางนี้ถ้าเกิดใครจะขับรถไปนิมมานต้องอ้อมมาชิดอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมไปฝั่งนี้ฮะทุกคน แล้วก็ยูเทิร์นตรงนี้ฮะใกล้ๆเพื่อจะไปนิมมานปุ๊บตรงนี้เลยทุกคนปุ๊บนึกออกไหมฮะ ทุกคนเราเปลี่ยนเส้นทางฮะถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายไปเหมือนเมื่อกี้มันจะไกลหน่อยเขาบอกนะฮะไปนิมมานจะไกลไปตรงนี้ดีกว่าไปทางตรงเชียงใหม่รามฮะทุกคนก็จะเลี้ยวขวาไปตรงเซ็นทรัลกาดสวนแก้วไงตรงนั้นเราจะชินมากกว่าทุกคนเอาเป็นว่าทุกคนมาจะเดินมาจะเหาะเหินเดินอากาศหรือจะขับรถมอเตอร์ไซค์3ล้อมาก็คือปักหมุดไปที่ Manufesto ที่นิมมานซอยระหว่าง3กับ5ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดและ Manufesto คืออะไรมีดียังอาหารเลิศมากเขาบอกน่ารักมากเมนูเด็ดจังๆและที่สำคัญนะเขาบอกว่าความหมายดีมากเพราะว่าเขาใช้คำว่า Manufesto ผสมกับคำว่า fresh ที่แปลว่าสดอันนี้คือแบบอยู่ๆเดาไว้แล้วนะตอนแรกเห็นพิมพ์เป็นภาษาไทยใน Google อ่ะเราก็เอ๊ะทำไมมีรอเรือต้องมาจากคำว่า fresh แน่ๆเลยอ๋อจริงๆด้วยเขามาจากคำว่า festo ผสมกับคำว่า manifesto ที่มีความหมายเป็นภาษาฝรั่งหมายความว่าไงพอจะเดาออกไหมถ้าต้องมีความสดใหม่แถลงการประกาศให้โลกรู้ว่าร้านของ Manufesto เนี่ยสดอร่อยแซ่บประมาณนี้อ่ะเราพอดไว้ก่อนเดี๋ยวเมมจะเต็มอีกทุกคน ใครสนใจสายบุญก็โอนไปนะฮะทำบุญกฐินสามัคคีฮะเดินทางท่องเที่ยวเอาแต่กินทำงานทำทานบ้างกฐินที่วัดไหนเขาบอกคุณก็โอนไปเหอะสัก5 บาท 10 บาทไม่ต้องแบบงกนะฮะ อุ้ยบ้านนี้สวยมากมีต้นรางจืดสมุนไพรต้มลดความดันได้เบาหวานได้ทุกคนลดมาเดินไปต่อหาไป Manifesto ต่อทุกคน น้องเขาบอกให้เดินตรงไปเรื่อยๆอุ้ยโจ๊กสมเพชไม่ใช่โจ๊กสมเพชรใช่ไหมอ๋อเราไม่เคยไปกินฮะดีไม่ดีก็ไม่รู้แต่ก็เรามีสิทธิ์ออกสื่อได้เพราะว่าแต่ที่แน่ๆร้านไหนดีเราออกเนี่ยกำลังไปร้าน Manifesto ต้องดีแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขายินดีต้อนรับมากไม่ได้ว่าในแค่ในฐานะนักท่องเที่ยวหรือนักเป็นลูกค้านะแต่ฐานะที่เขาจริงใจกับทุกคนอุ้ยได้รถน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนดูสิ ตายแล้วน่ารักจริงๆว้ายตายแล้วมีร้านแปลกๆทุกคน ว้ายวัดเชียงยืนทุกคนสวยงาม ทุกคนประตูสวนดอกเดี๋ยวก็จะเป็นประตูช้างเผือกพูดผิดซึ่งขวามือเราเคยไปสอนอสวนดอกมีร้านแกงใต้ที่อร่อยที่สุดในจักรวาลฮะทุกคนแล้วก็ถ้าตรงไปเดี๋ยวเราเจอประตูสวนดอกใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแล้วก็จะไม่ไกลจากร้าน Manifesto นะครับคาเฟ่ที่เลิศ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 อลังการและน่ารักมากขอบอกได้เลยว่าทำไมทุกคนต้องหลงรักเดี๋ยวจะบอกมาเฉลยกันในคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ โอ้ยทุกคนระหว่างจะไป Manifesto ดูสิเขาทำฉลาดน่ารักมากแผนที่ท่องเที่ยวไปน้ำตกวังบัวบานน้ำตกห้วยแก้วนะฮะวัดผาลาดน้ำตกมณฑาทานบางคนยังไม่เคยได้ยินเลยชื่อแบบนี้จำเอาไว้ทุกคนจะได้ไปเที่ยวได้นะจ๊ะ บอกแล้วไงว่าเป็นที่หลงรักของฝรั่งเห็นไหมฝรั่งจะไปทานที่ Manifesto เยอะมาก คนไทยก็ไม่น้อยหน้านะจ๊ะ แต่ไปในช่วงเวลาที่อาจจะสลับกันประมาณนั้น นี่ก็จะมีตลาดช้างเผือกเหมือนกันนะจ๊ะ ไม่ใช่มีแต่ตลาดประตูเชียงใหม่ตลาดวโรรส ว้ายเจอสถานที่ท่องเที่ยวเต็มเลยทุกคนแดนเทวดาแม่กำปองสันกำแพงดอยปุยโอ้ยขี่ช้างสวนเสือก็มีจ้ะเรากำลังเดินไป Manifesto คาเฟ่ที่ลือลั่นที่สุดทำไมเสน่ห์ถึงได้ดึงดูดให้เราไปฟ้าดินถึงได้ส่งให้เราตามหา วัดควรค่าม้าเมื่อกี้ถัดมานะฮะเป็นวัดหม้อคำตวง ทุกคนจะแบบดื่มด่ำกับความธรรมชาติแล้วก็วัดตรงนี้ลองทายมารุ้นกันว่าวัดอะไรที่งดงามยิ่งนัก ว้ายวัดอะไรนั่นมีพระเจ้าหลวงทันใจเขาเขียนเอาไว้มองเห็นนะ ตาไวนะวัดอะไรอะทุกคนเมื่อกี้วัดควรค่าม้าเอ้าแต่ก่อนอื่นเราเจอวัดนี้ก่อนทุกคน นี่ค่ะสวยงามมากปังต้นสักอยู่ข้างหน้าท้าวเวสสุวรรณอยู่นอกถนนกันเลยทุกคนเชียวนี่ ตรงข้ามกับอีกวัดหนึ่งทุกคนว้ายสวยมากนี่องค์เขียวองค์อ๋อวัดโลกโมลีทุกคนจ๋าโอ้ยนักท่องเที่ยวนี่คงจะแบบว่านี่ถ้าเกิดเขาทราบว่าวัดคาเฟ่ Manifesto อยู่ตรงไหนเขาจะต้องไปแน่นอนค่ะทุกคนหรือเขาเพิ่งกลับกันมา นี่ค่ะวัดโลกโมลี ระหว่างทางเดินไป Manifesto เนี่ยได้เจอแต่สิ่งดีๆ นี่ค่ะท้าวเวสสุวรรณอยู่นอกวัดกันเลยทีเดียวเหมือนกับจะบอกว่าฉันอยู่ข้างนอกนะเธอ หวายฝรั่งหน้าตาดีทุกคนคงจะมุ่งหน้าไป Manifesto แน่ๆเลยนี่นะฮะทุกคนร้าน Manifesto โอ้ยดูเมนูสิทุกคนจ๋าเดี๋ยวเรา pause คลิปนี้ไว้ก่อนมันเดี๋ยวจะยาวไปเดี๋ยวมันจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันจะตัดไงแล้วก็จะส่งลำบากทุกคนโอเคเนาะมาต่อกัน EP หน้านะจ๊ะ